ถึงแล้วถนนคนเดินเขมราษฎร์ธานีดินแดนแห่งความเกษมสุขเอาเลยเอาเลย สวยงามมากสวยงามมากถิ่นนี้เขมราษฎร์ธานี โอ้โห1 2 3 1 2 3หันหน้ามาด้านนี้คุณหมอคุณหมอครับคุณหมอครับ คุณหมอครับเชิญครับ <coughs> 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ผมถ่ายหนังอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะไปเอา1 2 3 1 2 3
มาทางนี้หน่อย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้คณะทัวร์อารยธรรมทางอีสานได้มาถึงเขมราษฎร์ธานีหลังจากที่ไม่ได้มาเมื่อ 50 ปีที่แล้วตอนนี้คณะของเราพร้อมแล้วที่จะทำพิธีเปิดบุกเข้าไปในถนนคนเดินของเมืองแห่งนี้ได้เวลาแล้ว1 2 3 1 2 3 1 2 3
จบเลยไหมแม่บ้าน
ไปได้